สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงจะตรวจท้องงัวให้เบิ่งครับ แม่นี่เป็นแม่สาวครับท้องแรกครับ ท้ายสูง135ครับผสมมาท่าดอมาครับ เพิ่นว่าท้อง8 เดือนครับ8 เดือนกับอีก3 มื้อครับ มาลุ้นกันครับว่าจะท้องบ่ครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับแม่นี่ครับ หยุดหยุดอีหลาหยุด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  เป็นงัวหนังหนาครับสีแดงเข้มครับ โอเคครับท้อง100%ครับ หันหัวแล้วครับพี่น้องครับ แม่นี่บ่าวตึงเปิดไว้ครับ 73,000ครับพี่น้องครับ ไก่ๆมีรถรับส่งครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24 ชั่วโมงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตึงครับเป็นวันที่ 17ครับวันที่17เมษายนครับบ่าวตึงมีงัวท้องครับแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องครับ นมซีเต้าครับทกถอนบ่มีครับเล็บดีคอขาดีครับงัวตัวนี้ครับ หนังหนาครับเงาหางใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับที่สำคัญคือเป็นท้อง8 เดือนครับ8 เดือนก็อีก3 มื้อครับ ท้องมาถ้าดอมาครับ บ่าวตึงจะเปิดในราคาเบาๆเลยครับตัวนี้ครับ 73,000ครับพี่น้องครับโอ้ยครับราคาครับน่าสนใจครับ 73,000ครับสำหรับงัวท้อง8 เดือน3 มื้อครับพี่น้องครับ งัวสาวท้องแรกครับเป็นอนาคตไกลๆเลยครับ สีแดงหนังหนาครับ บือเรื่องง่านๆครับ หนังหนาแห้งครับตัวนี้ครับเป็นงัวเชื่องๆครับงัวลูกแรกครับลูกแรกในท้องนะครับเด้อถ่ายสูง135ครับ วัดจริงครับสูง135ครับเงาหางใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ หน้าตางามๆครับ 73,000ครับพี่น้องครับ ราคานี่น่าสนใจครับบ่แพงครับสำหรับงัวท้อง8 เดือนครับงัวสาวอย่างดีครับพี่น้องครับ นมสีเต้าครับถกถอนบ่มีครับเป็นนมสดๆเลยครับ นมงามครับงัวตัวนี้ครับหัวนมบ่ใหญ่แน่นอนครับ เบิ่งครับหน้าตาครับหน้าตาครับ เชื่องๆครับจับได้บายได้ครับ งัวนาโนครับ หนังหนาครับท้องอ่างใหญ่ๆเลยครับ ไปละไปย่างย่างย่าง ตรวจส่งครับ ช่วงนี้แดดบ่ทันออกปานใดครับยังครึ้มอยู่ครับ เงาหางแมงป่องครับพี่น้องครับเบิ่งแน่ครับเงาหางครับโอ้ยครับ เพศเป็นเพศดำนะครับเพศเป็นเพศดำครับ หางครับหางเกือบถึงพื้นครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับงัวท้อง8 เดือนครับ เอาไปรุ่นกินน่องครับพี่น้องครับ ไผแนมหางัวเลี้ยงครับเป็นงัวเลี้ยงนะครับนี่ครับ งัวเลี้ยงงัวอนาคตครับ ท้อง8 เดือนก็อีก3 มื้อครับ ผสมมาท่าดอครับ มีใบมีหลอดครบครับ สมเทือเดียวติดเลยครับพี่น้องครับ เป็นงัวน้ำบ้านนี่แหละครับ ใครสนใจครับเบิ่งเล็บครับ เล็บบ่สันบ่ยาวครับ ธรรมดาอยู่ครับเล็บครับ ที่สำคัญคือเพิ่นหนังหนากับท้อง8 เดือนกว่าครับพี่น้องครับ เป็นงัวสาวท้องแรกครับ เพราะฉะนั้นครับอนาคตไกลแน่นอนครับ ผู้เอาไปต่อก็ได้กำไรครับพี่น้องครับ แม่นบ่ได้ต่อก็ไว้เลี้ยงรุ่นกินน้องก็ได้ครับสำหรับงัวเลี้ยงครับตัวนี้ครับ แนะนำครับผู้ใดมองหาครับงัวเลี้ยงครับ ท้อง8 เดือนครับอีก3 มื้อครับ 73,000เท่านั้นครับ ไกลๆมีรถรับส่งครับบ่าวตึงจัดส่งให้เลยครับ ประกันท้องครับถกถอนบ่มีครับ งวดราคานี่รับประกันครับพี่น้องครับ บ่แพงครับสำหรับงัวท้องครับแม่สาวท้องแรกนำครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โอ้หนังหนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ หนังหนาอ่างใหญ่ครับ บือลึงย่านๆครับนมสีเต่าครับ สมพอดีมากครับมาท่าดอครับ เข้าไปแล้วครับเข้าไปในหลืบแล้วครับ ออกมาอีลาออกมา เข้าไปยังแล้วบัดนี้ ออกมาเร็วๆ เดี๋ยวไล่งัวก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไล่ให้ชมอีกที่หนึ่งครับ อ่ะ โอ้ยครับ โพนดีครับงัวตัวนี้ครับ แม่สาวทองแหลกหายากนะครับงัวทองช่วงนี้ครับงัวทองงัวงามนี่ครับราคานี่ครับ ราคาจับต้องได้ครับ 73,000ครับสำหรับท่านใดสนใจครับ บ่าวตึงกับบ่ค่อยได้มาครับงัวทองสีแดงๆแนวนี้ครับสดๆแนวนี้ครับ ใครสนใจครับเป็นงัวทองแรกครับ นาโนครับ เพศเป็นเพศดำครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ไปอีลาไป ไปย่างย่างย่าง เบิ่งช่วงท้ายครับ อุ้ยครับเงาหางครับ <laughs> ไปย่างย่างย่าง ปลายหูข้างด้านขวาครับ ขาดครับ ไปเกี่ยวอีหยังกับบ่จักครับแต่น้อยๆหมากัดครับพ่อใหญ่เพิ่นว่า บ่เป็นหยังครับ ปลายหูขาดครับ หาง หมากัดแต่น้อยครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ ให้ลูกงามคือเก่าครับรับรองว่าลูกหูบ่ขาดแน่นอนครับ ใครสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับ โอ้ยครับลำตัวยาวหนังหนาครับอ่างใหญ่ๆครับเพศเป็นเพศดำครับ เบิ่งรายละเอียดไปน้ำกันหลายๆครับพี่น้องครับ งวดราคานี่ครับ 73,000 ครับพี่น้องครับ ไก่โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ เป็นเสื้อสายบ่อยบ่ครับคือด่างครับต่างด่างครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อสายบ่อยครับ แม่ผสมพามาครับพี่น้องครับ โครงสร้างได้ครับลำตัวยาวครับถ่ายสูง135ครับ สมพอมาท่าดอมาเด้อครับเด้อ8 เดือน 3 มือครับอีกบ่โดนครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดที่มองหางัวเลี้ยงครับ เอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ เชื่องครับ จับได้บายได้ครับ ถกถอนบ่มีครับ ราคานี้ครับใครสนใจครับ ว่าอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไปลาออกไปออกไป ออกไปแล้วไป ยาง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  ยางให้พี่น้องเบิ่งนะ เหยียบเชือกให้ยังล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเอาครับ สำหรับท่านใดครับที่ชื่นชอบครับงัวลักษณะนี้ครับ โทรมาหาบ่าวตึงได้ครับเมื่อนี้ครับตลอด24ชั่วโมงครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ รีบตัดสินใจด่วนครับงัวบ่มีปัญหาหยังครับ แค่หูแหว่งน้อยนึงครับพี่น้องครับหมากัดตั้งแต่น้อยครับ บ่มีปัญหาหยังครับหูซื่อครับพี่น้องครับ ที่สำคัญเขาเลี้ยงเอาลูกครับเลี้ยงเอาลูกครับ เป็นงัวเลี้ยงครับ งัวงามอยู่เด้ครับ บ่าวตึงก็มักงัวแนวนี้แหละครับงัวด่างๆคอด่างๆแนวนี้ครับ ใครสนใจครับผสมมาถ้าดอมาอย่างดีครับ ย่างมาอีกหลายย่างมาอีก แม่สาวทองแหลกครับ ประกันทองครับงวดตัวนี้ครับ ใครสนใจครับสุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอขอบคุณหลายๆครับ FC ที่ติดตามเรื่อยมาครับพี่น้องครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม